Hello everyone สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน My name's ยุวดีหอมชื่น ครูชื่อยุวดีหอมชื่น You can call me Teacher ไก่ เรียกคุณครูว่าครูไก่นะคะ I'm an English teacher ครูเป็นครูภาษาอังกฤษ วันนี้ครูไก่จะมาสอนเด็กๆชั้นป .1 เรื่อง Phonics การออกเสียงตัวอักษร A ถึง Z เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Phonics การออกเสียง A to Z เด็กๆมาฝึกออกเสียงตามคุณครูกันนะคะ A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  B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  C K C K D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  E A E A F F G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  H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  I E I E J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  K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  L L M M N N O O O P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  Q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  R R S S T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  U A U A V V W W X X Y Y Z Z. หลังจากฝึกการออกเสียง A ถึง Z ไปแล้ว คุณครูขอฝากใบงานให้เด็กๆได้ทำกันในสมุดนะคะ ใบงานที่ 1 คัด A ถึง Z ตัวพิมพ์ใหญ่ตามครูลงในสมุด โดยนักเรียนจะดูวิธีการคัดได้จากสื่อด้านบนนะคะ ใบงานที่ 2 เป็นการคัดตัว A ถึง Z ตัวพิมพ์เล็ก เด็กๆดูหลักการเขียนที่ถูกต้องตามสื่อด้านบนได้เลยนะคะ หลังจากทำใบงานเสร็จ เด็กๆอย่าลืมฝึกออกเสียง Phonics A ถึง Z กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Goodbye see you again.